บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน หรือว่า Gulf ร่วมกับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้สานฝันสู่เส้นทางการเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ ให้กับเยาวชนในโครงการ Gulf Football Camp ชาร์จพลังปลุกฝันนักเตะเยาวชนปีที่สอง โดยพาน้องๆบินลัดฟ้าไปร่วมฝึกซ้อมกับอะคาเดมี่ของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรถึงประเทศญี่ปุ่น และได้ชมการฝึกซ้อมของทีมคอนซาโดเลซัปโปโรอีกด้วย ซึ่งน้องๆเยาวชนที่ได้เดินทางไปในครั้งนี้ประกอบไปด้วย เด็กชายภัทรพลศรีพลนอก จากโรงเรียนนวมินทราชูทิศ กรุงเทพมหานคร เด็กชายอิทธิเชษฐ์นาคา จากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนครราชสีมา เด็กชายชนะสิทธิ์แสงสี จากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนครราชสีมา และเด็กชายเศรษฐวุฒิแซ่จึง จากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนครราชสีมา โดยทั้งสี่คนได้รับการคัดเลือกจากจำนวนผู้สมัครกว่า สองร้อย คน เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น และได้เปิดประสบการณ์ ร่วมฝึกซ้อมกับนักฟุตบอล และโค้ชมืออาชีพ จากสโมสรชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น อย่างทีมคอนซาโดเลซัปโปโร และได้รับสิทธิ์สุดพิเศษในการเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลเจลีก คู่ระหว่างคอนซาโดเลซัปโปโร พบกับเซเลโซโอซาก้า ที่สนามซัปโปโรโดม นอกจากนี้ทั้งสี่ตัวแทนเยาวชนจากโครงการยังได้พบกับเช็ค สุภโชคสารชาติ นักฟุตบอลชื่อดังจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่ได้ไปร่วมทีมสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโร โดยได้ร่วมพูดคุยและเปลี่ยนประสบการณ์เล่าถึงเส้นทางการเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ และการมาเล่นให้กับสโมสรในต่างประเทศ จุดประกายแรงบันดาลใจให้กับตัวแทนเยาวชนทั้งสี่อีกด้วย โดยท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมต่างๆของ Gulf เพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Gulf Spark